นะครับนะสวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ ก็เนื่องจากเราได้เรียนนะครับ ตัวความเค้นนะครับความเครียดไปแล้วนะครับ ก็มาดูความสัมพันธ์ระหว่างความเค้นกับความเครียดนะครับ เห็นกราฟนี้นะครับ กราฟนี้ นะครับก็คือความเค้นนะครับความเค้นนะครับแล้วก็ความเครียดนะครับ ความสัมพันธ์ในความเค้นความเครียดนะครับจะเป็นปริปักษ์กันนะปริภาคกันนะครับปริภาคกันก็คือ นะครับจุดศูนย์นะครับจุดศูนย์ จุดศูนย์ถึงจุด A นะครับก็ นะครับกราฟจะเป็นเส้นตรงนะครับซึ่งความเค้นเป็นปริภาคโดยตรงกับความเครียดนะครับ จุด A เป็นจุดสุดท้ายที่กราฟจะเป็นเส้นตรงนะครับ หลังจากจุดนี้ความเค้นจะไม่เป็นปริภาคโดยตรงกับความเครียดอีกต่อไปเรียกว่าขีดจำกัดสัดส่วนนะครับ ว่าง่ายคือตรงนี้ครับก็คือการ นะความเค้นกับความเครียดก็เหมือน เหล็กชิ้นหนึ่งนะครับเหล็กชิ้นหนึ่ง เมื่อให้ ความเค้นเข้าไปนะครับ ความเค้นเข้าไปนะครับความเครียดที่เกิดขึ้นในเหล็กก็จะ ขึ้นไปในระยะจุดหนึ่งนะครับในระยะจุดหนึ่ง นะครับ ขึ้นไปสุดจนถึงจุด A นะครับ ก็จะเป็นขีดจำกัดนะครับของการที่จะยืดได้ นะครับของการที่จะยืดได้ นะครับและจุด B นะครับเป็นจุดสุดท้ายที่วัตถุจะยืดออกแล้วจะหดกับยาวเท่าเดิมได้อีกนะครับ ถูกยืดนะครับยืดไปถึงจุด B นะครับแล้วก็จุด B เนี่ยคือระยะ AB เนี่ยมันสามารถกลับมาอยู่ที่เดิมได้ นะครับคงมากลับคงสภาพเดิมได้นะครับ เรียกว่าจุดจำกัดยืดหยุ่นนะครับสามารถยืดหยุ่นนะครับยืดหยุ่นได้ เหมือนคานที่แอนนะครับคานที่แอน ครับแอนลงนะครับ เมื่อน้ำหนักถูก ครับคาน ครับคานแอนนะครับ แอนนะครับ เมื่อมีน้ำหนักมากดตรงกลางนะครับถ้าน้ำหนักถูกปล่อยออกไปปุ๊บก็จะกลับมาตรงเหมือนเดิมนะครับมามองลักษณะของวัสดุให้ออกนะครับ และดูความสัมพันธ์นี้ให้มั่นใจให้ดีนะครับ จุดจำกัดยืดหยุ่นนะครับ ส่วนจุด C นะครับเป็นจุดที่ความเครียดของวัตถุเพิ่มขึ้นแต่ความเค้นไม่เพิ่มขึ้นเลยนะครับ เรียกว่าจุดคลากนะครับจุดคลากอะไรคือคำว่าคลากนะครับนักเรียนพอจะนึกออกไหม นะครับมันจะคลากออกจากกันนะครับ คลากออกจากกัน ความเค้นเท่าเดิมนะครับนี่คือกราฟนี่คือเส้นความเค้นนะครับ ความเค้นเท่าเดิมนะครับ แต่ นะครับความเครียดนะครับเพิ่มขึ้นนะครับความเครียดก็คือเส้นนี้1 2 3 4 5 6 7ความเครียดเพิ่มขึ้นไปเรื่อยนะครับแต่ความเค้นเท่าเดิมนะครับ เรียกว่าจุดคลากนะครับที่จะคลากออกจากกัน นะครับจุด C ถึงจุด E นะครับ เป็นการเปลี่ยนแปลงแบบพลาสติกนะครับพลาสติกก็คือ นะครับ นั่นคือวัตถุจะยืดออกจากกันอย่างถาวร นะครับยืดออกจากกันอย่างถาวร นะครับเหมือนเราใช้คานนะครับคานแล้วทุกน้ำหนักเยอะๆนะครับ คานเสาเขาจะเรียกอะไรเดาะนะครับที่เขาเรียกว่าเสาเดาะนะครับ เสาเดาะคือ รับน้ำหนักไม่ไหวนะครับวัสดุก็จะถูกแยกออกจากกันนะครับ จุด D นะครับจุด D จุด D คือจุดที่วัตถุได้รับความเค้นมากที่สุดนะครับ ความเค้นมากที่สุด นะครับนี่ความเค้นก็คือลากนี้จากจุดตึ๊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 ดที่ความเค้นนี่ครับ ความเค้นมากที่สุด นะครับเรียกว่าความเค้นแรงสูงสุดนะครับ ความเค้นสูงสุด ส่วนจุด D ถึง E นะครับการยืดของวัตถุที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับซึ่งจะเกิดเฉพาะบริเวณที่เกิด การหัก หรือขาดออกจากกันเท่านั้นนะครับ ส่วนจุด E เป็นจุดที่วัตถุขาดแยกออกจากกันเรียกว่าจุดแตกหักนะครับ จุดแตกหัก นะครับ นี่คือความสัมพันธ์ระหว่างความเค้นและความเครียดนะครับความเค้นและความเครียด นะครับ0ถึง A นะครับก็จะเป็น ความเค้นจะเป็นปฏิภาคโดยตรงกับความเครียดนะครับ ก็แปรเขาแปรผันโดยตรงนะครับ นะแต่ส่วนจุด A นะครับเป็นจุดที่เป็นกราฟเป็นจุดสุดท้ายที่เป็นที่ตรงนะครับ เป็นขีดจำกัดสัดส่วนนะครับ ทีนี้ก็จะแปรผันตามความเค้นและความเครียดแล้วนะครับ จุด B เป็นจุดสุดท้ายที่ นะครับ วัตถุยืดออกแล้วจะหดกลับยาวเท่าเดิมได้อีกนะครับเรียกว่าจุด ยืดหยุ่นนะครับ ยังยืดหยุ่นได้อยู่นะครับจุด B นี่ยังยืดหยุ่นได้อยู่นะครับเหมือนเราของวางบน แผ่นบนคานนะครับมันก็จะตกท้องช้างได้นะครับยังรับน้ำหนักได้อยู่นะครับเมื่อความเค้นมากขึ้นถึงจุด C นะครับ เริ่มจะคากนะครับมีความเค้นมากขึ้นนะครับ ความเค้นในเหล็กก็มากขึ้นนะครับ เริ่มจะคากนะครับก็คือ รับไม่ไหวนะครับ เริ่มจะรับไม่ไหวนะครับเริ่มจะคาก ครับส่วนจุด C ถึงจุด D เริ่ม ตอนแนงตอนแนงนะครับเขาเรียกว่าตอนแนงตอนแนงก็คือ นะครับ ยืดออกจากกันอย่างถาวรนะครับยืดออกจากกันถาวรไม่สามารถกลับอยู่ทรงเดิมได้นะครับ ไม่สามารถอยู่จุดทรงเดิมได้นะครับ และจุด D นะครับ จุด D ถึงจุด E นะครับก็คือ จะแตกเกิดการหักและขาดออกจากกันนะครับ ถึงจุด E ปุ๊บเนี่ยเขาจะกลายเป็นจุดนะครับ ขาดแยกออกจากกันนะครับขาดและแยกออกจากกัน นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ต่อไปครับ จากความสัมพันธ์นะครับก็จะได้ จากกฎของฮุกนะครับฮุกนะครับฮุกก็คือ คนนะครับที่ คิดความสัมพันธ์หรือคิดสมการนี้ขึ้นมานะครับคิดความสัมพันธ์และสมการนี้ขึ้นมาก็คือโรเบิร์ตฮุกนะครับโรเบิร์ตฮุก Hooke law นี่คือกฎนะครับ law แปลว่ากฎนะครับฮุกก็คือคนชื่อฮุกนะครับก็คือกฎของฮุกนะครับ ว่าด้วยนะครับจากตกราฟรูปที่ 1.13 นะครับรูปเมื่อกี้นะครับรูปนี้นะครับ ในช่วงจุด 0 ถึง A เป็นเส้นตรงนะครับโรเบิร์ตฮุกได้กล่าวว่าความเค้นจะเป็นปฏิภาคโดยตรงกับความเครียดนะครับและจะมีค่าคงที่สำหรับวัตถุ1ชนิด1 1เรียกว่า Young modulus นะครับหรือ modulus of dynasticity นะครับ dynasticity คือเหมือน dynastic นะครับ dynasticity นะครับ ครับเท่ากับค่าคงที่นะครับจะได้ค่าคงที่เท่ากับความเค้นหารความเครียดนะครับ ความเค้นหารความเครียดนะครับเพราะฉะนั้น ค่าคงที่นะครับ เขาแทนว่า E นะครับโมดูลัสนะครับโมดูลัสของการยืดหยุ่นนะครับ แทนด้วย E นะครับก็คือความเค้นสัญลักษณ์นี้ นะครับหารด้วยความเครียดนะครับเรามาดูความเค้นก่อนนะครับความเค้นสูตรของเราก็เดิมๆก็คือแรงที่กระทำต่อ1หน่วยพื้นที่ นะครับอัดความเค้นเข้าไป ครับต่อ1หน่วยพื้นที่นะครับส่วนความเครียดก็คือระยะที่เปลี่ยนไปกับหารด้วยระยะเดิม นะครับอย่าลืมนะครับอย่าลืมนะครับถ้าใครลืมมาทบทวน เรื่องความเค้นและความเครียดนะครับ อันนี้จะเริ่ม advance ขึ้นนิดนึงนะครับก็จะแทนในสมการนะครับเอา2ตัวนี้แทนในสมการความเค้นก็แทนความเค้นความเครียดก็แทนความเครียดนะครับ เท่ากับ E เท่ากับ ความเค้นก่อนครับความเค้นนะครับก็คือ F ส่วน A นะครับ F อยู่บนนะครับ A ส่วนล่าง หารด้วยความเครียดนะครับหารด้วยความเครียดเปลี่ยนหารเป็นคูณนะครับกับเศษ ตัวเศษนะครับ ตัวเศษตัวนี้ครับเป็นส่วนนะครับก็ L ขึ้นไปข้างบน คูณนี้ครับนี่คือการหลักของการคำนวณนะครับ การเปลี่ยนข้างการเปลี่ยนหน่วยนะครับ ก็จะได้ E เท่ากับอันนี้ปุ๊บนะครับถ้าเรามีสมการ ค่าคงที่มาให้นะครับถ้ามีค่าคงที่มาให้ ก็ต้องย้ายเข้ามาอยู่ที่ว่าเราจะเอาตัวไหนขึ้นไปหาเขาจะหาอะไรก็ แล้วแต่ตัวต้องการนะครับ ในทำนองเดียวกันนะครับความสัมพันธ์ระหว่างความเค้นเฉือนกับความเครียดเฉือนก็สามารถเขียนเป็นสมการได้ นะครับ เฉือนนะครับก็คือเกิดการเฉือนนะครับความเค้นเฉือน นะครับสมการก็ประมาณนี้เลยนะครับ โมดูลัสของความเฉือนนะครับ ความเค้นเฉือนหารความเครียดเฉือนนะครับ เปอร์เซ็นต์การยืดตัวนะเปอร์เซ็นต์การยืดตัวก็คือเปอร์เซ็นต์การยืดตัวก็เท่ากับ ความยาวสูงสุดนะครับลบความยาวเดิมแต่ว่าเขาต้องการหาจุดที่ยืดหยุ่นออกไปนะครับว่ามีระยะเท่าไหร่ นะครับแล้วก็มาหารความยาวเดิม นะครับ สิ่งที่เปลี่ยนข้างบนเอาตัวที่เปลี่ยนนะครับก็คือความยาวที่ยืดขึ้น นะครับลบความยาวเดิมก็เหลือแกป อยู่หน่อยนึงนะครับมาหารความยาวเดิมแล้วมาคูณ 100% นะครับ ก็จะได้เปอร์เซ็นต์การยืดหยุ่นออกมานะครับของวัสดุนี้ที่เกิดการเปลี่ยนแปลงไปนะครับ เปอร์เซ็นต์การลดพื้นที่หน้าตัดของวัตถุนะครับ เปอร์เซ็นต์การลดพื้นที่หน้าตัดของวัตถุนะครับเท่ากับพื้นที่หน้าตัดเดิม ลบด้วยพื้นที่หน้าตัดส่วนที่ขาด นะครับแล้วหารด้วยความยาวเดิม นะครับคูณด้วย 100% นะครับก็กลายเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ คูณด้วย100ก็คือเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ตัดเดิมก็คือเอาตัวเต็มตัดตัวตัดเดิมนะครับก่อนที่จะตัดนะครับลบหน้าตัดที่ขาดนะครับ ก็จะเหลือส่วนที่เหลือนะครับแล้วหารด้วยความยาวเดิม แล้วคูณ100นะครับก็จะได้ เปอร์เซ็นต์การลดพื้นที่หน้าตัดลงไป นะครับ การหาค่าความปลอดภัยนะครับ N นะครับ Design Factor นะครับ Design Factor นะครับ ค่าความปลอดภัยในการออกแบบเพื่อนำไปใช้งานที่เหมาะสมทำให้แน่ใจว่าการออกแบบนั้นมีความปลอดภัยสูงสามารถหาค่าความปลอดภัยได้จากสมการดังนี้นะครับ ค่าความปลอดภัยนะครับ ค่าความเค้นสูงสุดหารด้วยความเค้นใช้งานนะครับ สูงสุดนะครับ หารด้วย work นะครับห้อยด้วย work นะครับเท่ากับค่าความปลอดภัยเท่ากับค่าความเค้นคากนะครับหารด้วยค่าความเค้นใช้งานนะครับ ครับได้2ตัวเมื่อเทียบนะครับ จะเอาความเค้นสูงสุดก็ได้นะครับหรือจะเอาความเค้นคากนะครับก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ต้องหารด้วยค่าความเค้นใช้งานนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับหน่วยก็ตามเดิมนะครับ ตัวต่อไปนะครับตัวต่อไป ความเค้นและความเครียดที่เกิดขึ้นเนื่องจากอุณหภูมิเปลี่ยนแปลงนะครับเปลี่ยนแปลง วัตถุจะขยายตัวเมื่อถูกความร้อนและจะหดตัวเมื่อ เย็นลงนะครับเป็นหลักของปกติเนาะ นะครับน้ำมันอะไรก็เหมือนกันนะครับเมื่อเย็นตัวก็จะหดตัวลงนะครับเมื่อเจอความร้อนก็จะยืดออกนะครับ เมื่อยืดออกนะครับ แต่ถ้ายึดปลายทั้งสองข้างของแท่งเหล็กให้แน่นเมื่ออุณหภูมิเปลี่ยนแปลงแท่งเหล็ก แท่งโลหะไม่สามารถยืดหรือหดตัวได้ จะทำให้มีความเค้นและความเครียดเกิดขึ้น สามารถหาได้จากสมการดังต่อไปนี้นะครับ นะครับตัวนี้ก็คือความยาวที่เปลี่ยนไปนะครับ นี่ครับ ความยาวที่เปลี่ยนไปของวัตถุเมื่ออุณหภูมิเปลี่ยนไปนะครับเท่ากับ L นะครับความยาวของวัตถุนะครับ แล้วก็ค่าสัมประสิทธิ์การขยายตัวของวัตถุตามเส้นนะครับ ค่าซิกมาก็คืออุณหภูมิเปลี่ยนไปนะครับอุณหภูมิเปลี่ยนไป ก็จะได้ ความยาวที่เปลี่ยนไปของวัตถุนะครับเมื่ออุณหภูมิเปลี่ยนไปนะครับ แล้วก็มาแทนค่าใน นะครับความเครียดนะครับ ความเครียดจะหาได้จากตัวนี้หารด้วย L นะครับหารด้วย L ก็คือความยาวของวัตถุนะครับ ก็คือเขาจะหาว่าส่วนที่เปลี่ยนไปนะครับแล้วก็หารความยาวเดิมนะครับ ความยาวของวัสดุเดิมนะครับ แล้วก็สามารถกลับสูตรได้นะครับก็คือ L ขึ้นมาคูณตัวนี้นะครับก็จะได้เหมือนกันนะครับแล้วก็แทนค่านะครับ สมการตัวนี้นะครับ เหลือตัวนี้ตัวเดียวครับก็ดูเอาตัวนี้สมการนี้เข้ามาแทนค่าได้เลย ครับสมการเอาสมการนี้เข้ามาแทนค่าตัวนี้ก็จะเท่ากับ สมการตัวนี้ นะครับ แต่ถ้าต้องการหานะครับถ้าต้องการหาความเครียดเนื่องจาก อุณหภูมิเปลี่ยนไปนะครับก็เอา L ลงไปหารนะครับ L ตัด L นะครับความเครียดเนื่องจากอุณหภูมิเปลี่ยนไปนะครับ ก็จะเท่ากับ นะครับค่าสัมประสิทธิ์ การขยายตัวของวัตถุตามเส้นนะครับ คูณด้วยอุณหภูมิเปลี่ยนไปนะครับ ก็จะได้สมการนี้ออกมานะครับ แล้วมาดูส่วนของความเครียดบ้างนะครับความเครียดบ้าง นะครับความเครียดนะครับ เท่ากับนะครับ ความเค้นนะครับเนื่องจากอุณหภูมิเปลี่ยนแปลงนะครับ หารด้วยความเครียดเนื่องจากอุณหภูมิเปลี่ยนแปลงนะครับ ความเค้นเนื่องจากอุณหภูมิเปลี่ยนแปลงก็เท่ากับ นะครับโมดูลัสการยืดหยุ่นนะครับ คูณกับ ความเครียดนะครับเนื่องจากอุณหภูมิเปลี่ยนแปลง นะครับเห็นไหม ก็ต้องเอาสมการนี้เข้ามาแทนนะครับสมการนี้เข้ามาแทน นะครับแปลว่าความเค้นเนื่องจากอุณหภูมิเปลี่ยนแปลง นะครับความเค้นนะครับเนื่องจากอุณหภูมิเปลี่ยนแปลง จะเท่ากับ อะไรครับ โมดูลัสการยืดหยุ่นนะครับ คูณกับ ค่าสัมประสิทธิ์การขยายตัวของวัตถุตามเส้น นะครับคูณกับอุณหภูมิเปลี่ยนไปนะครับอุณหภูมิที่เปลี่ยนไปนะครับ ต้องทบทวนนะครับตัวนี้นะครับ ค่าความสัมพันธ์ก็ไม่ได้ยากนะครับ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับนี่ก็จะเป็นตัวอย่าง นะครับถ้าใคร เข้าใจกดวนวิดีโอได้นะครับกดวนวิดีโอได้ ครับจะดูตรงส่วนไหนก็ stop วิดีโอได้นะครับ นะครับเนื้อหาของบทที่1